จริงๆลูกนี้นำก่อน อาลีหม่ง ใช่ไหมอาลีหม่งแล้วไปโดน
มือปีโป้
ไปโดนมือ
มือปีโป้
เออโดนมือปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทอง อืม อ่า ซึ่งอันนี้ก็ผมว่า ถ้าตามตามเหตุการณ์นะ ผมว่าตัดสินตรงนี้ได้ถูกต้องเพราะว่าอะไรไหมครับ ให้มองว่าลำพูนคือฝ่ายรุก แฮนด์บอลของฝ่ายรุกกับฝ่ายรับเนี่ยมันมันมีหลักการในการพิจารณาที่ไม่เหมือนกันฉะนั้นแฮนด์บอลอันนี้ครับ แฮนด์บอลอันนี้ คือ มันมีส่วนในการที่ทำให้เกิดประตูโดยตรง ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนี่ยแต่มันมีผลเพราะอะไรไหมครับคุณเอากันได้ง่าย ส่วนไหนที่ไม่สามารถทำประตูได้ ในร่างกายของเรา ในกีฬาฟุตบอล นี่ครับ คือมือเท่านั้นเองครับ หัวได้ โดนไหล่ได้ โดนเข่าได้ โดนขาได้ ผมเชื่อว่าเคสเนี้ยปีโป้ไม่ได้ตั้งใจ อยู่แล้วแหละเพราะเขาคงรู้อยู่แล้วครับว่า กูจะเอามือปัดบอลให้มันเข้าประตูทำไมล่ะในเมื่อมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วมือในการทำประตูล่ะ มีคนเดียวที่ทำได้ดิเอโก้มาราโดน่า ใช่ไหม อ่า ซึ่งตอนนั้นเป็นความผิดพลาดนะครับครั้งสำคัญแต่อันนี้พอมี VAR ปุ๊บเนี่ย มันจบ มันก็ตัดสินออกมาให้ถูกต้อง ซึ่งแน่นอนผมเสียดายแทนทางฝั่งของลำพูนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าโหม่งลูกนี้ไม่โดนปีโป้เนี่ย มันก็มีโอกาสที่เป็นประตูอยู่แล้วนะครับอ่าก็ถือว่าเคลียร์นะครับก็อธิบายกันไป เอาจังหวะของธีราทรก่อน นะครับเพื่อนๆก็มีคำถามกันมานะครับ คุณชัยฤกษ์อยู่ในระยะที่เห็นอยู่แล้วนะครับ แล้ว มองว่าเป็นเหลือง หรือด้วยความเก่าของคุณชัยฤกษ์ คือให้เหลืองติดก่อนเพราะมันฟาวจริง นะครับมันฟาวจริงไอ้ตรงที่โดนศอกไม่ศอกอะไรผมว่าคุณชัยฤกษ์ ไม่รู้เห็นไม่เห็นนะ แต่แต่ลูกประทะเนี่ยยังไงฟาวแน่นอนนะครับคราวนี้ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่คุณชัยฤกษ์ครับถ้าเราว่ากันตามกระบวนการ ประเด็นเนี่ยผู้เล่นสองคนปะทะกัน ฟาวไม่ฟาว กฎกติกาจะเป็นคนให้คำตอบ คุณชัยฤกษ์ติดเหลืองปุ๊บอย่างที่ผมบอกสองกรณีคือให้เหลืองก่อนแล้วถ้าเกิดว่า VAR เช็คว่าเป็นแดงปุ๊บทักท้วงมาไปดูจอแล้วตัดสินใจตัวเองว่าคุณจะยังยืนเหลืองเหมือนเดิมหรือคุณจะต้องให้แดงซึ่งผู้เล่นของทางสุโขทัยแต่พยายามค่อยบอกว่าลูกนี้มันโดนศอกนะ แต่ไม่เป็นไรมี VAR เช็ค ปรากฏว่า VAR เช็คแล้วกลับเห็นด้วยกับทางคุณชัยฤกษ์บอกว่าลูกนี้ นะครับ ไม่เป็นแดงฟาวฟาวจริงธีราทรฟาวนี้จริงแต่ VAR เช็คมา ผมดูภาพนะครับที่เขาส่งสัญญาณแล้วเขาแล้วเขาเลือกดูกอดูภาพเนี่ยเท่าที่ฟังนะแล้วถามมาเนี่ยเขาบอกว่าผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR เนี่ย บอกว่าจังหวะที่มันโดนหน้าเนี่ย คือมันโดนตรงช่วงท่อนแขนครับเดี๋ยวดูทีนึง ว่ามันเป็นท่อนแขนล่างหรือบน อ่า ช่วงที่โดนตรงเนี้ย เนี่ยเขาใช้ภาพนี้ครับก็คือมันโดนช่วงวันตรงนี้ ท่อนแขนด้านบน ซึ่งถ้าโดนตรงนี้คือจริงประเด็นเรื่องศอกเนี่ยมันมีประเด็นกันมาเยอะแล้วตั้งแต่ฤดูกาลก่อนตั้งแต่ของโบลิงเกียวนู่นนี่นั่นแล้วหรือของแฮมิลตันที่กระโดดขึ้นโหม่ง คือถ้าศอกเนี่ยมันต้องแดง แต่ศอกต้องแดงเนี่ยมันมีสองประเด็นคือเจตนาของการเล่นของคุณ กระโดดขึ้นไปโหม่งแล้วกางแขนถ้าไม่ได้กางแบบชัดเจนว่าอย่างเงี้ยเออไอ้อย่างนั้นต้องเข้าใจได้ซึ่งตอนแฮมิลตันมีคำถามจะได้ไหมที่ขึ้นโหม่งอ่ะคือคนขึ้นโหม่งแบบเหมือนปกติโดนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของเนี้ยก็ต้องไปดูเรื่องของเรื่องของเจตนา อ่าซึ่งผมว่า VAR ถ้าเขามองอย่างนี้เขาคงมองว่าไม่รู้ว่ายังไงแหละฟาวมันฟาวอยู่แล้วแต่คงมองว่าตรงมันไม่ได้โดนศอก เขาก็เลยตัดสินใจว่ายืนคำตัดสินเดิมของคุณชัยฤกษ์แล้วก็ไม่ได้ทักท้วง มาลูกนี้ นะครับแต่ใน ความเห็นในโซเชียลมีเดียก็บอกว่าลูกนี้คือมีโอกาสที่จะเป็นใบแดงได้ นะครับ อ่ะก็ว่ากันไปตามภาพแล้วกันนะครับแต่ตอนท้ายเนี่ยคือนักเตะเขาจบหมดแล้วบาโจ้ก็ผ่านช็อตนี้ไปก็ก็ยังเล่นต่อนะครับแล้วก็จับไม้จับมือธีราทรไป เพื่อนๆจะว่ายังไงก็เดี๋ยวรอทางทางฝั่งของคณะกรรมการผู้ตัดสินเขาเขาชี้แจงมาเหมือนกันเพราะลูกนี้ก็น่าจะเป็นคำถามนะครับแต่ผมว่าไม่ ไม่น่า อ่าไม่น่าที่จะ ไม่มันก็ มันก็มีมันก็มองได้สองแบบเหมือนกันเนาะ เนี่ยแล้วมันก็จะต้องมาดราม่าตอน กับคู่บุรีรัมย์แล้วก็เอ้ย อีกลูกหนึ่งอะ ลูกข้ามเส้นไม่ข้ามเส้นเต็มใบไหม แต่ลูกเนี้ย ลูกเนี้ย มันเป็นแฟกชวลอันนี้วิเคราะห์ง่ายแต่ลูกที่แบบว่ากระแทกกันสไลด์ตั้งใจไม่ตั้งใจอันนั้นอยู่ที่ผู้ตัดสินครับแต่ลูกเนี้ย อันนี้ผมถามมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้จากความสัตย์จริงของของทางฝั่งทีมงานผู้ตัดสินพวก VAR เขาบอกว่าลูกเนี้ย มันเหลือประมาณสักเซนหนึ่ง เหลือประมาณสักเซนหนึ่งโอเคไอ้ที่ตอบว่าเหลืออีกสักเซนหนึ่งอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นการคาดการณ์นะแต่ว่าถ้าที่จะตอบได้ว่ามันเข้าไปยังเหลืออีกกี่มิลเนี่ยมันก็คือพรีเมียร์ลีกที่มีเทคโนโลยี goal line ของเราเนี่ยมันยังไม่มีตรงนั้น ซึ่งล่าสุดนะครับของไทยลีกที่เพิ่มขึ้นมาหลังต่อสัญญากับ VAR ไปอีกเนี่ย คือเราได้ ตีเส้น นะครับตีเส้นจากกล้อง goal line นั่นหมายความว่าต่อไปเนี้ยเราจะตีเส้นล้ำหน้าจากกล้อง goal line ได้คือกล้องเนี้ย เนี่ยกล้องเนี้ยคือกล้อง goal line ที่ขึ้นมาให้ดูเนี่ยแต่เราจะตีเส้นล้ำหน้าในกล้องนี้ได้ครับ ซึ่งปัญหาจากคู่ฤดูกาลก่อนคือคู่ชลบุรีกับ บุรีรัมย์ในบ้านของบุรีรัมย์ที่มันไม่มีการตีเส้นล้ำหน้าในกล้อง goal line พอต่อสัญญาปุ๊บ เราก็ได้เทคโนโลยีนี้เข้ามาแต่จริงๆถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อ goal line คุณก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มมากกว่านี้ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าปัญหาไหนที่ยังไม่จบเนี่ยก็ นะครับช่วยจัดการให้ได้หวังว่ายุคหน้านายกสมาคมคนต่อไปอาจจะต้องมาทบทวนเรื่องของ VAR ว่าถ้ามันต้องจ่ายมากแต่มันทำให้เกิดความยุติธรรมก็ต้องทำนะครับแต่ลูกนี้ ทางฝ่าย ผู้ตัดสินนะครับ เขาบอกว่าลูกนี้ยังเข้าไม่เต็มใบซึ่ง เท่าที่ผมมองนะคือจากมุมนี้มันต้องซูมภาพเข้าไป ถ้าซูมภาพเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่เต็มนะอ่ะคุณลองดูอีกทีนึง แต่ถ้าเป็นมุมนี้มันไม่เหลือหรอกถูกไหมมุมนี้มันดูยังไงมันก็ดูต้องเข้าอ่าพูดกันตามมุมภาพแต่พอมาดูมุมจากกล้อง goal line เนี่ย ผมว่าถ้าดูจากเสาอะ เสา เสาที่เราเห็นเนี่ยเสาแรกเนี่ยตามมุมภาพที่เห็นเนี่ย ผมว่ามันยังเหลือนิดนึงมันยังเหลือไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่แหละ แต่ผมว่ามันยังเหลือ คนก็ไปขยายดูในโซเชียลมีเดีย ก็มีเหมือนกันบอกว่ามันบางบางบอกบางอันบอกไม่เหลือบางอันบอกเฮ้ยมันเต็มใบแล้วนะ แต่ที่แน่ตามกติกาคือมันต้องเข้าคือเต็มใบคือพ้น พ้นเส้นนะครับพ้นเส้นแดนหลังซึ่งเส้นแดนหลังเนี่ย พื้นที่ของเส้นแดนหลังมันก็กว้างเท่าเสาประตูนั่นแหละคือถ้ามันพ้นเสาประตูไปทั้งทั้งใบอ่ะมันก็คือเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่ามันนั้นไม่น่าจะเข้านะ ไอ้มือข้างขวาของศิวรักษ์เนี่ยคือมือมือเขาอยู่อย่างนี้ป่ะหรือมือเขาอยู่อย่างนี้ ผมก็จำไม่ได้แต่มือซ้ายเนี่ยคือน่าใช้มือซ้ายควักออกมาป่ะ น่าใช้มือซ้ายควักออกมาเออ แต่มือขวาในจังหวะป้องกันอย่างเงี้ยแล้วมือซ้ายควักออกมา อีกหน่อยนี่คือต้องมีประตูข้างหลังแล้วมั้งเนี่ยต้องทำท่าเซฟให้ดูแล้วมั้ง แต่ผมว่าลูกนี้ยังไม่เต็มใบนะครับ เอาเป็นว่าเอาก็สองเคสนี้ก็ฝ่ายผู้ตัดสินก็ชี้แจงออกมานะครับให้เป็นระเบียบกติกาว่าหลักการในการดูมันเป็นยังไงลูกนี้ผมว่าค่อนข้างเคลียร์มันมีแค่เข้ากับไม่เข้าใช่ไหมล่ะ เอ่ออยากให้ย้อนไปดูจังหวะจุดโทษกันหน่อย จุดโทษ คือเราจะให้ให้เทียบว่าหลักการในการคิดเนี่ย มันถ้าเทียบกับคู่ของเชียงใหม่ยูกับกับสุพรรณเนี่ย อันเนี้ย การแตะบอลของกฤษดากาแมนเนี่ยคือ ไปต่อได้ นะครับถึงก่อน ถึงก่อนแล้วจบนะครับโดนปะทะ แล้วไปต่อได้ คราวนี้ VAR เนี่ยส่งสัญญาณมาดูคือให้ดูว่าจังหวะปะทะ มันน้ำหนักเพียงพอหรือเปล่า มันเป็น soft penalty ไหม หรือว่ากฤษดากาแมนน่ะคือก็ ทิ้งตัวดีดช่วยด้วย พอดูเสร็จปุ๊บ เราก็ไปดูภาพในมุมที่มีการปะทะมุมหนึ่งอาจจะเห็นชัดนะครับ คือหลักการในการคิดดูนะครับ จังหวะชน โดนนิดเดียวอ่ะผมพูดเลยไม่ไม่ไม่โกรธกันนะครับโดนนิดเดียวแต่ ฝ่ายรุกทิ้งตัววัดใจช็อตนี้ถือผ่านครับ เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่า เขามองว่าช็อตนี้คุณเลือกที่จะไปต่อได้นะเพื่อจะไปยิงประตูแต่กฤษดาเนี่ย จังหวะนี้เขารู้แล้วว่าเขาลากกินพื้นที่ไปเนี่ยเขามีโอกาสได้จุดโทษ ฉะนั้นแม็กครีเวย์เนี่ย คือจะต้องเข้าละเอียดมาก และช็อตนี้ ตัดสินใจพลาดนิดเดียวซึ่งว่ากันไม่ได้ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งแม็กครีเวย์แล้วก็กฤษดากาแมน คือต้องทำตาม job ของตัวเองอยู่แล้ว พอมี VAR มาปุ๊บเนี่ย และจะได้เปรียบคือกฤษดาแตะถึงบอลก่อนแล้วแตะโดยที่ไม่ได้แตะแรงเกินไป คือถ้าแตะแล้วออกเนี่ยอันนี้อีกเรื่องนึงแต่เนี้ยแตะปุ๊บเนี่ยกฤษดาสามารถจะไปต่อได้ พอเขาแตะหลบถึงก่อนนะครับคือถึงแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยในฟุตบอลก็ถือว่าถึงก่อนเยอะมากแล้วครับ ก็ตัดสินได้ค่อนข้างถูกต้องเพราะจังหวะต่อไป ของกฤษดากาแมนเนี่ยเห็นไหมมันมีโอกาสที่ที่จะไปต่อได้แต่ถ้าเกิดเทียบของคู่เชียงใหม่ยูเนี่ย คือมันจะสุดเส้นแล้วแล้วเขาเหยียดขา เขาเหยียดขา เหยียดขาพยายามจะให้มันทันบอลนั่นแหละเป้าหมายมันก็คือยิงนั่นแหละแต่มันยิงไม่ได้เท่านั้นเองมันสุดสุดเหยียดแล้วครับ เขาเลยอาจจะคงมองถ้าถ้ามีถ้ามี VAR นะแล้วก็ผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยคงมองเนี่ย ถ้ามองเนี่ยคงมองว่าเนี่ยมันทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว แต่ถ้าถามว่าสาบิดฟาวไหมนะฟาวอยู่แล้วครับ แต่คือมองว่าจังหวะมันคงมันจบไปแล้วไงพอแตะปุ๊บมันจบไปแล้ว แต่ลูกนี้นะเชื่อผมอย่างหนึ่งเลย ไม่มีใครทัน ในสนามนะครับผู้ตัดสินหลักก็ไม่ทันผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ไม่ทันเพราะมันเร็วมากแต่ถ้ามี VAR เนี่ยอาจจะต้องกลับมาพิจารณากันในช็อตนี้อีกทีหนึ่งนะครับ